กด เฮ้ย มีหนวดครับ นี่ เรียบร้อยครับผม มาแล้ว มาแล้ว นี่ นี่นะครับ นี่ โอ้ ใต้ต้นไม้ครับ นี่นะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปครับผม เดี๋ยวจะพากล้องสั่นครับผม หลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ด้วยครับผม เพราะว่าติดภารกิจนะครับ ช่วงนี้ก็งานค่อนข้างแบบหลายนะครับนะ ติดภารกิจครับ กะเทิงติดฝนนำนะครับนะ แล้วก็มีงานเป็นจั่งงานสีดำนะครับเนาะ มา ก็เลยเฮ็ดให้เซียนจ่อยบ่ค่อยมีเวลาถ่ายนะครับ ครับ จั่งใดมื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันครับ หนึ่ง EP ครับ EP นี้เราใส่ด่างแล้วครับ อันมาใส่ปลากดครับ นี่ อันนี้เป็นเหยื่อนะครับ นี่เหยื่อปลากดนะครับ ปลากดเฮ็ดเองนะครับผม กับเบ็ด เป็นเบ็ดโฟมครับ เอามาใส่เบ็ดโฟมหมดนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เดี๋ยวมารอติดตามเบิ่งครับ เป็นห้วยคลองที่เคยมาใส่ด่างนะครับนะ คือเก่าครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วครับ จั่งใดก็เอาไว้ไปชมตอนยามก็ได้นะครับ เพราะว่าคืนนี้ยามก่อนเที่ยวหนึ่งนะครับนะ แล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกเที่ยวหนึ่งครับ มีเสียงรถ เสียงเครื่องสูบน้ำนะครับเนาะ ก็รบกวนเนี่ยก็ขออภัยครับ ครับผม จั่งใดก็หมายก็เป็นหมายหม่องเคยใส่ด่างนะครับเนาะ จั่งใดก็รอกันครับมื้อนี้ รอติดตามกันครับว่าสิหมานบ่นะครับนะ ถ้าฝนตกแฮงก็อาจสิได้กลับนะครับนะ เพราะว่ามันจะเป็นลมนะครับนะ เป็นลมนะครับ ฝนตกแล้วครับผม โอเคครับ ไว้ติดตามผลงานกันเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ นะครับผม สวัสดี FC นะครับนะ นี่ก็เช้าแล้วครับ ก็จะมายามเบ็ดกันนะครับ เบ็ดโฟมนะครับนะ ที่ใส่ไว้ เดี๋ยวมารอติดตามกันครับ จะมีผลงานส่ำใดนะครับนะ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง มันครึ้มครับ มันทางพุ้นฝนตกนะครับนะ ไปยามเบ็ดกันเลยครับ ครับผม นี่หลังแรกนะครับ กะบ่แม่นหลังแรกนะครับ พอดีเห็นเหมือนมีปลาดึงครับ เฮ้ย มีโตครับ มีโต เฮ้ย มาลุ้นกันเบิ่งครับ จะเป็นปลาหยัง ปลาค่อหรือปลากด เฮ้ย มีหนวดครับ นี่ เรียบร้อยครับผม นี่ หนึ่งแต้มครับ อันนี้ก็บ่แม่นหลังแรกนะครับ พอดีเซียนจ่อยเห็นมันดึงนะครับนะ ก็เลยลองดึง อ่ะ ตัวแรกครับ มันหมานครับ มันหมานครับ มันหมาน หลังที่สองกันเลยครับ เหมือนจะนะครับนะ มันจะไม่ดึงนะครับนะ มันจะไม่ดึงเลย ลุ้นตามกันครับ มีครับผม มีโตนะครับ เพราะว่ามีดึงนะครับ ลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าจะเป็นปลาหยังครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปลาหยังครับ มาแล้ว มาแล้ว นี่ ปลากดครับ ปลากด เอา มาแล้ว นี่ ปลากดคือเก่าครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัวแรกอยู่ข้างล่าง มีตัวสองก็ได้ครับ มันหมานครับ มันหมาน เดี๋ยวต่อไปจะให้ตั้งกล้องไว้เลยครับ อาจจะเพื่อจะเห็นภาพชัดๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสิเก็บบ่เสร็จง่ายนะครับนะ ไป เซียนจ่อยขอเก็บนะครับ แล้วครับ มันหมานแล้วครับ สองตัวแล้วครับ เบิ่งว่าเฮาสิได้จักแต้มกันครับมื้อนี้
รอเบิ่งกันครับว่าเฮาสิได้ผลงานกันจักแต้มนะครับเนาะ รอเบิ่งกัน สิมีเสียงแปลกๆเนี่ยนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้โรงงานนะครับนะ สิมีเสียงดัง ไปดูกันต่อเลยครับ หลังต่อไป มีดึงครับ มีดึง มีดึงนะครับ รอลุ้นนะครับ มีไป ติดไม้ครับ นี่นะครับ นี่ โอ้ ใต้ต้นไม้ครับ นี่นะครับ ออกมาก่อน นี่ ของจริงนะครับนะ กระจกตาครับ มันๆครับ โอ้ โอ้ เหลืองไหมพี่น้อง เหลืองเลยครับ นี่ มันๆครับ มันๆ ตัวที่สามแล้วนะครับ ลองเบิ่งกันมื้อนี้เราจะได้จักแต้มครับ เดี๋ยวขอแกะปลาแป๊บนึงครับผม ก็สิตัดเงี่ยงไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจั่งบ่เป็น เดี๋ยวมันจะอันตรายต่อตัวเขาเองนะครับนะ ถ้าเขาบ่ตัดไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ต้องสิตัดออกก่อนครับ พี่น้อง นี่ เหลืองๆเลยครับ เราเบิ่งกันครับ สิได้กันจักแต้ม
มีโตนะครับหลังนี้ ว้าว นี่ไงครับ นี่ มาแล้วครับ แต้มที่ 5 มาแล้วครับ นี่นะครับ แต้มที่ 5 นะครับนะ ปลากดน้อยนะครับ ไป แต้มที่ 5 กันครับ ตามแต้มที่ 6 กันเลยครับ อันนี้ก็เหมือนจะมีโตนะครับนะ เหมือนจะนะครับนะ แต่บ่มั่นใจ มีบ่ มีหรือเปล่านะ ขาวๆ เป็นขาวๆ ครับ บ่รู้แม่นบ่ อันหนึ่งนะครับ โอ้ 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 ไม่ ไม่ อ้าว แม่นนะครับผม แม่นอีหลีครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้สี่หลังติดเลยนะครับนะ ปลากินอยู่ตรงนี้สี่หลังติดเลยครับ เรียงกันมาเลย แสดงว่าปลามันขึ้นฝั่งนี้นะครับนะ สี่หลังเรียงกันมาเลยครับ ขออนุญาตหักเงี่ยงแป๊บหนึ่งครับ ให้ชมนะครับ นี่ครับ แต้มที่ 6 ครับผม แต้มที่ 6 แต้มที่ 6 ฝนปล่อยๆ ครับ เอ้า อีหลีเด้นี่พี่น้อง นี่ นี่เบิ่ง ในช่วงนี้ผมสิบ่ตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาลงให้เบิ่ง ติดต่อกันอีหลีครับนี่ เรียงกันมาเลยเด้อครับนี่ ตัวที่ 7 แต้มที่ 7 มาแล้วครับ บ่ดึงนะครับ แบบว่าเขาบ่ดึงโฟมนะครับ เหมือนบ่มีปลา พอจับขึ้นมาแล้วจั่งเห็นเป็นตัวนะครับนะ นี่ แต้มที่ 7 ครับ 7 แต้มแล้วครับผม
พันแบบลึกซะเหลือเกินนะครับ นี่ มาแล้วครับ นี่ ตัวที่ 8 นะครับนะ แต้มที่ 8 ครับผม สวยๆ เลยครับ เหลืองอุ้ยหุ้ยเลยนะครับ แต้มที่ 8 ขออนุญาตตัดเงี้ยครับผม มีโตครับ มีโต หลังจากที่ว่าเขาบ่กินมานะครับ โอ้โห น้ำครับ กินในกอไผ่เลย ครับ นี่ แต้มนี้ไหมครับ โอ้ น้ำครับ สักครู่นะครับผม เดี๋ยวอย่ายกไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยครับนี่ ตัวที่ 9 ครับ เดี๋ยวไปนะครับ ที่ 9 ครับผม ไป ตามหาแต้มต่อไปกันนะ รู้สึกว่าสายแล้วครับมื้อนี้ มีโตครับ มีโต
นะครับ หรือว่าพี่น้องบ้านเฮา
แต้มที่ 11 ครับ 11 มาแล้วครับ นี่เหลืองๆ เลยครับ
นะครับ
11 แล้วครับผม ถ้าได้กินแล้วก็กินแบบ
เมื่อวานนี้นะครับ
ติดๆ กันเลยนะครับนะ กินเลี้ยงเลยครับ
อายุได้
เหมือนเขาขึ้น
นะครับ
เขาขึ้นพร้อมกันนะครับ ขึ้นฝั่งเดียวกัน
ครบกำหนดการบำเพ็ญกุศลศพและฌาปนกิจศพ
เสียงเพิ่นประกาศเด็กกับว่าพร้อมกันกับปลากิน
สมคิด กีเรียง หรือว่าคุณแม่แต๋วนะครับ ทางเจ้าเลี้ยง นายคริสเตียน กาบุตร นางณัฐวรรณ นายสเตฟาน
อันนี้นะครับ
สายสิน
อันนี้พัดมา
สายสินโซเตอร์นะครับ บุตร
อย่างไกลเลยครับ
นายสุวิทย์ ธิดาปกรณ์
แต่กัด
นางณัฐ
บ่รู้สิอยู่บ่นะครับ ปกติผมใส่ไปข้างฝั่งหมดเลยครับ ไหลออกมาแบบอยู่นอก อยู่ใหม่ครับ แต่บ่รู้สิมีโตบ่
กิตติพรนะครับ บุตรบุญธรรมนะครับ
เสียงเพิ่นก็ประกาศพอดีครับ
ลูกหลานพี่น้องทุกคนเป็นเจ้าภาพนะครับ
อุ๊ย เหมือนมีโตครับ โอ้ ตัวงามเลยครับ
คืนนี้
ตัวงามเลยเด้อพี่น้อง
ทางเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญพี่น้องที่เคารพทุกท่าน
พอครับ
ได้ไปร่วมงานบำเพ็ญกุศล
สปอร์ตลากเบ็ดออกจากฝั่งครับ
คุณแม่สมจิต จีเลียง
ว้า
สำหรับคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับ
ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห
ทางเจ้าภาพจะขอ
นี่สดๆ เลยนะครับ
พี่น้องที่เคารพ
สปอร์ตลากเบ็ดออกมาแต่ข้างฝั่งพุ้นนะครับนะ
บำเพ็ญกุศลศพให้กับคุณแม่สมจิต จีเลียง หรือว่าคุณแม่แต๋วนะครับ ครับ สำหรับเสียงตามสายบ้าน
ขออภัยเรื่องเสียงนะครับนะ
ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบเพียง
แค่ได้กินก็กินเรียงๆ กันอีหลีนะครับ ต่อๆ กันเลยครับ เดี๋ยวๆ แป๊บนึงครับ หันกล้องให้เบิ่ง ดึง มีดึงนะครับ พอดีพันใส่กลางไผ่ไว้ เป็นแต้มที่ 13 บ่น้อ ค่อนข้างดึงแฮงเลยครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ นี่นะครับ นี่ หมดแล้วนะครับ โอ้ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่ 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 นี่ครับ ไปพันเชือกอหย่างมาแต่เรือพอดี อนุญาตเด้อครับ นี่พี่น้อง นี่ 13 มาแล้วครับ 13 นี่ ใส่พี่น้อง ใส่สวยๆ เลยครับ หลังต่อไปครับ ดึงอีกแล้วครับ ไม่ดึงนะครับ ไม่ดึง เดี๋ยวๆ ขอเก็บหลังนี้ก่อนนะครับนะ หลังต่อไปไม่ดึงครับ ถ้าเวลาเขาได้กินเขาจะกินอยู่ไล่ๆ กันจริงครับ พี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย เห็นมันดึงอยู่นะครับนะ พอตอนเรือมาเมื่อกี้ พัดกันมาเลยนะครับนะ เห็นดึงอยู่นะ มีอีหลีครับ มี โอ้ เห็นแล้ว แต่บ่ใหญ่ครับ กดน้อย กดแว่น กดแว่นครับ กดน้อยเขาเอิ้นอิหยัง <laughs> เป็นคือปลาค่อเลยนะครับ เขาใส่แว่น ค่อปลาสะโดน้อย เออ คือกันคือกัน นี่ นับเบิดครับ 14 ครับผม ตัวที่ 14 แล้วครับ ปลาน้อยนี่กินเลิกแทบทุกตัวเลยครับ มีดึงนะครับ มีดึง มีฮอยดึงนะครับนะ แต่บ่รู้มีโตปลาบ่ โอ้ มีนะครับ มีตัวงามนะครับ แต่ว่าตัวนี้ตัวแรกนะครับที่ตาย เพราะว่าเขาไปพัน เขาไปพันเพลี้ยใต้น้ำไหมครับ โอ้ เบิ่งครับ มึงสีพี่น้อง ย้อนแสงนิดนึงนะครับนะ ขอโทษขออภัยครับ แดดเริ่มขึ้นแล้วครับ ใหญ่ครับ งามเลยครับ 15 ครับผม แต้ม 15 มาเลยเด้อครับ มึงสีครับ เหลืองอุ้ยหุ้ย ไปครับ ตามกันต่อครับ พันใหม่นะครับ บ่รู้ยังมีโตบ่ครับ มันจะมีดึงนะครับ มันจะมีดึง โอ้ มีอีหลีครับผม ติดง่าไม้ใต้น้ำครับ มาแล้ว 16 ครับผม ง่าไม้ใต้น้ำครับ นี่ ตัวที่ 16 ครับ ใกล้ๆ พี่น้อง นี่ โอ้ พันยังคักเลยครับ เห็นบ่บุล่ะ หรือว่าหลังอื่นลากมาก็บ่รู้ พี่น้องเห็นบ่ หลังผมเนี่ยครับนี่ ดิ้นบ่ มีดิ้นบ่ อุ้ย ตกใจเบิด เป็ด เป็ดครับ ปึ๊บ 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 มีดึงครับ มีดึง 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 มาแล้ว 17 นี่ พี่น้อง นี่ 17 มาแล้วครับ 17 มันลากเบ็ดออกมาจากหม่องนั้น มันแบบลากมาหาหลังอื่นเฉยเลย ถ้าน้ำหน่อยคือสิมันกว่านี้ครับ อันนี้น้ำแบบมันยังเต็มฝั่งอยู่เลยครับ นี่ครับ แกะแป๊บนึงครับผม มีโตนะครับ มีโต นึกว่าบ่มีโต บ่ดึงเลยครับ โอ้ ถือหยังยองมาครับเนี่ย ถือว่าบ่มีโตครับ มีอยู่ แต่สภาพสะบักสะบอมเลยครับ ยังหายใจอยู่นะครับนะ ยังบ่ตายเลยนะครับ แต้มที่ 19 ครับผม 19 เราตั้งเป้าไว้มื้อนี้คือ 30 โตนะครับนะ ตอนนี้ 19 แล้วครับ เป้าไว้คือ 30 โต ลองเบิ่งครับว่าสิหมานบ่ มีดึงนะครับ อ่ะ มีโตครับ ตอนนี้มีโต มีโต ครับ ในที่สุดก็ปลดล็อกแล้วครับผม แต้มที่ 20 ครับ ยากซะเหลือเกินนะครับ 20 เอาไปหลายหลังคักอยู่เด้ครับ แต้มที่ 20 เป้าหมาย 30 ตัวนี่ก็สิยากกันละครับ เพราะว่าเบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ ช่วงกินก็กินครับ ช่วงบ่กินนี่คือ โอ้โห บ่มีหยังเลยครับ ตึงๆ ตึงๆ แต่บ่รู้สิมีโตบ่นะครับนะ หมากับเห่าครับ มาได้ครับ มีฮอยดึงนะครับ บ่รู้มีโตบ่ เอา อันนี้มีครับ มี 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 พี่น้อง มี หมาก็เห่าครับ ได้สะพานก้มคอลงมาเห่าเลยครับ หมากัน แต้มที่ 21 มาแล้วครับ แต่ตัวนี้ตายนะครับนะ สงสัยมันสายแล้วครับ 3 โมงกว่าแล้ว พี่น้องเบิ่งนี่ครับ ตัวใหญ่ครับ หวานน้ำมันยังใสอยู่ มื้อนี้ขุ่นเนาะ มีนะครับ อันนี้มีโตครับ สายแล้ว ปลาตายแล้วครับ สายแล้ว นี่ครับ ได้ 22 แล้วนะครับนะ แต้มที่ 22 ครับ 22 ฮะ ปลากดครับ ใส่เบ็ดปลากดครับ นี่ก็มีนะครับนะ มันบ่ดึงนะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่าย แต้มที่ 23 ครับ โอ้โห ปลาตายไปแล้วครับ สายแล้ว ครับ สีเหลืองๆ เลยครับผม 23 ครับ สงสัยมื้อนี้ก็ 25 ตัวนี่ก็ถือว่าดีแล้วครับ ปล่อยครับ มีตัวเสยนะครับ โอ้ ดึงบ่หยังเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่ 24 ครับ โชคมันๆ ครับ ผมไปตั้งเป้าไว้สูงกว่าครับ 30 ตัว นี่เหมือนมีดึงครับ เหมือนมีดึง โอ้ย ครับ ตัวงามเลยครับ มาแล้วครับ 20 แต้มที่ 25 ครับ นี่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นี่ บนเรือครับ เพื่อความปลอดภัย สวยด้วย 25 ครับผม 25 แต้มละครับ อันนี้มีนะครับ เพราะว่าหลังนี้ลอยมาแต่ฝั่งพุ้นนะ มากองนี้กันสองหลัง สรุปคือปลาพามาครับ ไม่ครับ แต้มที่ 26 ครับผม ปลาพาลอยมานะครับ ตัวที่ 26 ครับ ถือว่า ครับผม ครับผม ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนะ สรุปยอดก็คืออยู่ที่ 26 ตัวครับ 26 แต้มนะครับผม จออาจจะเป็นมืดๆได้นะครับ ต้องขออภัยครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็สายแล้ว แดดร้อนนะครับ ครับผม จั่งใดก็ คือมื้อนี้ก็สิว่าจั่งใดล่ะ หมานบ่หมานก็ให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับ นี่ครับ นี่นะครับผม ว้า สวยๆ เลยครับ ปลากดครับ อยู่ที่ 26 แต้มนะครับนะ มื้อนี้ก็จั่งใดก็ถ้ามักก็ฝากได้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เซียนจ่อยนำเด้อครับเด้อ เพื่อสิมีกำลังใจเฮ็ดใน EP ต่อไปนะครับนะ เพราะว่า ขอโทษที่ว่าห่างหายไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับนะ เพราะว่าติดภารกิจอยู่นะครับนะ กะถ้าว่างถ้านั่นก็สิมาหาผลงานให้ชมกันนะครับผม จั่งใดกะฝากกดซับสไครบ์ติดตามเลยนะครับเด้อครับ เพื่อสิมีผู้ติดตามหลายๆ เพื่อสิเป็นขวัญและกำลังใจนะครับนะ เซียนจ่อยครับ มื้อนี้กะจั่งใดกะถือว่าน่าสิหมานอยู่นะครับเนาะ ขอลาไปด้วยภาพนี้แล้วกันครับ นี่นะครับ พ้อกัน EP หน้าครับ ถ้าเบิ่งว่า EP หน้าเฮาสิเฮ็ดหยังครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม